แต่ถ้าหากว่า เอ้ย เรามีท่อส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ก็คือสามารถเข้าไปใช้งานกันได้ เรียกได้ว่าโกงกว่าเชือกของเผ่าหางไม้เยอะมากๆกันเลยนะครับ เห็นไหมที่ไฟค้างอยู่เนี่ย ไม่ได้พอสเกมนะ คือมันกำลังสร้างท่ออยู่แล้วก็เสร็จแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าสร้างท่อหรือไม่ก็แบบสร้างอะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอกท่อเนี่ย มันจะสามารถใช้งานกันได้ประมาณนี้นะครับ ฤดูน้ำเสียหลากได้สิ้นสุดลงแล้ว อ่า ตอนนี้น้ำใสน้ำบริสุทธิ์เนี่ยก็จะไหลกลับมากันแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวประตูน้ำบานเลื่อนแบบอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำการปิดตัวน้ำ อ๋อปิดสิ <laughs> ตรงนี้มันจะแบบมีการปนเปื้อนมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ประตูเนี่ยมันก็จะแบบมีการเปิดออกมาเพื่อที่จะระบายน้ำเสียเนี่ยออกไปจนกระทั่งมันเป็นศูนย์นั่นเอง แต่ว่าตรงนี้ก็ทำการ โอ้โอ้อ่า เริ่มทำการปิดกันแล้วนะครับ ก็คือต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยถึงจะสามารถปิดเจ้าตัวประตูบานนี้ได้ เพราะว่ามันยังมีการปนเปื้อนอยู่แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีการไหลผ่านออกมานะครับ อ่ะ เท่านี้เราก็สามารถรับมือกับน้ำเสียหลากได้อย่างสบายๆกันแล้ว แต่อาจจะแบบมีการปิดทางตรงนี้นิดนึง ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะมีน้ำเสียแฉลบเข้ามาในตอนแรกก็เป็นได้นะครับ มาให้มินาซังคอนนิจิวะวาตาชิวะซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม timberborn อาณาจักรบีเวอร์ Update เจ็ด part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับแหม part lucky number ขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องมาทำอะไรที่แบบยิ่งใหญ่กันต่อไปด้วยนะครับ นั่นก็คือการสร้างโซนอุตสาหกรรมกันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะก็คือตอนเนี้ยโซนอุตสาหกรรมของผมนะครับก็ค่อนข้างจะอยู่กันกระจายไม่ได้มีการต่อเพลาเชื่อมถึงกันเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยากจะเริ่มทำแหล่งพลังงานแห่งแหล่งใหม่กันด้วย ก็คือจะเป็นตำแหน่งเขื่อนด้านบนตรงนี้นะครับ กับการใช้กังหันน้ำนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นแบบขั้นอัปเกรดนะครับอ่ะด้วยความที่ว่านี้เป็นเผ่าที่มีเรื่องของพลังงานอยู่ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวกังหันน้ำแบบก่อนนะครับอ่ะอันแบบก่อนนั้นแบบว่าอันเล็กๆ แบบว่าเอ่อมีผลิตพลังงานเนี่ยได้หกสิบแรงม้าอ่ะแต่ว่าอันนี้จะได้สองร้อยเจ็ดสิบ <laughs> แต่ว่าอันมันจะใหญ่แบบมากๆกันเลยนะครับ แล้วก็การสร้างเนี่ยมันต้องมีฐานก่อนก็คือจะเป็นด้านบนตรงนี้อ่ะถ้าทำการวางตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเราจะต้องลึกลงไปสองบล็อกอาจจะเห็นนะครับว่าถ้าหากสูงสองเนี่ยมันจะวางได้ แต่ว่าถ้าหากมันสูงหนึ่งล่ะ ถ้าหากว่าตรงนี้สูงแค่หนึ่งอาจจะเห็นนะครับว่าตัวอาคารตัวกังหันอันนี้เนี่ยมันจะจมดินไปก็คือจะให้ทำการสร้างสิ่งเนี่ยโดยที่มีการเว้นจากฐานมาสองชั้นนะครับ แล้วก็สามารถวางต่อต่อต่อกันไปได้ด้วยอ่ะงั้นก็เดี๋ยวขอวางไว้ที่ตรงนี้กันละกันนะครับอ่ะใช้แต้มวิสาสองร้อยในการปลดล็อกออกมา แล้วก็ทีนี้ต้องมีการต่อเพลาด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ่อ ต่อยังไงดีวะ ก่อนอื่นก็ต้องหรือเอาขอขออนุญาตเอาผู้ไม้ออกไปก่อนนะครับ <laughs> ตรงนี้ขออนุญาตทำการรื้อพุ่มไม้ตามธรรมชาติเนี่ยออกไปทั้งแถบเลยกันละกันแล้วก็เลยต้องมีการต่อตัวเพลาเนี่ยออกมาซึ่งตัวเพลานะครับถ้าหากว่าเป็นแบบเพลาปกติที่เรามีตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะวางได้แค่บรรทัดเดียวกันเท่านั้นถ้าต้องการจะวางอีกชั้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้เป็นเพลาส่งกำลังแนวตั้งก็คือสามารถใช้แต้มสี่สิบแต้มอ่ะปลดล็อกมาแล้วก็ใช้ท่อนไม้ไม้กระดานแล้วก็เฟืองนะครับจะสามารถวางแบบเป็นแนวดิ่งแบบนี้ได้ก็คือสามารถส่งตัวพลังพลังงานเนี่ยขึ้นลงกันได้แล้วประมาณนี้นะครับอ่ะก็ทำการลากตรงเนี้ยต่อลงมาข้างล่างแล้วก็ตรงข้างล่างตรงนี้ผมอยากจะให้มันเป็นโซนโรงงานนะครับแต่ขออนุญาตทำให้พื้นเนี่ยมันเท่ากันหน่อยก็แล้วกันโดยการเอ่อต่อทางมาแบบนี้เพื่อที่จะไปทำการสร้างระเบิดนะครับอ่ะก็ทำการสร้างตัวระเบิดขึ้นมาก็คือเป็นระเบิดแบบชั้นแรกเนี่ยยาวตลอดแนวไปเลย ก่อสร้างกังหันน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะตอนนี้กังหันเนี่ยก็เริ่มทำการหมุนปรับพลังงานได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดเลยเหรออ๋อตรงนี้น้ำจะไหลแรงกว่าปกตินะครับก็เลยจากที่ในตัวอาคารบอกว่าผลิตได้สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบแปดก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะทีนี้ก็เหลือแค่อันข้างล่างกันละเดี๋ยวทำการต่อทางมาหน่อยเดี๋ยวบีเวอร์มันจะเดินทางกันไปไม่ถึงนะครับตรงนี้ก็กำลังค่อยๆวางระเบิดกันไปเรื่อยๆจากนั้นก็จะทำการสร้างตัวเพลาใช่ไหมเอ่ออ่ะก็คือจะมีเป็นเพลาแนวดิ่งแบบนี้มาแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าจะวางงี้ เชื่อมได้ไหม ก็คือวางเพลาเนี่ยเพื่อทำการเปลี่ยนชั้นหนึ่งครั้งจากนั้นก็ทำการต่อตรงมาอ่ะตรงนี้อาจจะแบบว่าเดินทางไปมากันไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยต้องมีการต่อตัวเพลากันนั่นเองนะครับอ่ะบีเวอร์จ๋ามาทำการรื้อพุ่มไม้ออกไป อ่ะไหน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 ก็ได้ไหนละรื้อให้หมดเลย <laughs> ขออนุญาตต่อทางมาก่อนกันละกันนะครับเพื่อที่จะรื้อพุ่มไม้เนี่ยออกไปให้หมดอ่ะแล้วก็ทีนี้ด้านหน้าตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเพลานี้นะครับมันสามารถต่อพลังงานเนี่ยจากอีกฝั่งหนึ่งได้หมายความว่าผมสามารถทำแบบนี้ได้ครับก็คือทำการสร้างตัวฐานเสริมคู่เนี่ยให้ตรงกับตรงนี้แล้วก็จากนั้นน่ะก็ทำการสร้างตัวกังหันน้ำขนาดใหญ่เนี่ยต่อเนื่องกันไปได้เออมันจะทำการแบบจะทำการต่อจุกเนี่ยต่อกันไปต่อกันไปเรื่อยๆได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ต่อไปเนี่ยมันต้องแบบมีฐานสักอย่างน้อยๆอ่ะสักฝั่งหนึ่งไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถทำการสร้างได้แต่ว่าที่เนี่ยปัญหาละ ไปสร้างยังไง <laughs> ปัญหาอะไรก็คือแล้วจากตรงนี้ผมจะไปสร้างมันยังไงกันเนี่ยก็แบบต่อต่อพอมันเอออะไรนะต่อแบบทางเดินมาได้ปะ อ่าขออนุญาตต่อทางเดินมาลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็หวังว่าบีเวอร์จะเดินทางไปที่ตรงนู้นแล้วก็ทำการก่อสร้างกันได้เรื่อยๆกันแล้วกันแล้วนะอ่ะทีนี้กลับมาตำแหน่งนี้หน่อยทำการรื้อทางเดินทิ้งไป จากนั้นก็ทำการสร้างเป็นตัวเพลานะครับอ่ะต่อมาเอ๊ะ อ๋อมันคนละชั้นอีกชั้นนึงนี่หว่าก็คือต้องใช้เป็นเอ่ออะไรนะอ๋อจริงสิ ถ้าอยากตรงนี้เดินผ่านกันได้ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือทำการสร้างเป็นฐานขึ้นมาหนึ่งชั้นจากนั้นก็ทำการต่อเป็นเพลาปกติมาหนึ่งตัวมีตัวเพลาแบบแนวตั้งเนี่ยต่อขึ้นมาความจริงชั้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้แบบเป็นแนวตั้งก็ได้หรือแบบปกติก็สามารถโอนถ่ายพลังงานกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นข้างล่างตรงนี้เอาก็ทำเหมือนกันสิเออจริงไหม ถ้าอย่างเงี้ยข้างล่างอ่ะเอาจริงนะไม่จำเป็นต้องใช้เพลาแนวตั้งอ่ะวางไว้ที่ข้างล่างก็ได้ก็คือสามารถใช้แบบเออเป็นแบบฐานเสริมมาแล้วก็ต่อเพลาเนี่ยให้แบบมันมันตรงไปก่อนจะได้ให้บิวเนี่ยสามารถเดินทางผ่านข้างล่างแล้วก็ยังสามารถส่งพลังงานต่อมาได้ด้วยนะครับ โอเคออกแบบประมาณนี้ก่อนกันละกันนะครับก็เริ่มจากทางฝั่งขวาเนี่ยก็คือจะเป็นอาคารที่เปลี่ยนตัวท่อนไม้ให้กลายเป็นแผ่นไม้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือจะเป็นการผลิตเฟืองแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นโรงหลอมนะครับก็คือทำการเปลี่ยนตัวเศษโลหะเนี่ยให้กลายเป็นบล็อกโลหะกันได้คือตอนเนี้ยอยากได้บล็อกโลหะแบบเยอะๆเลยเพื่อที่จะเตรียมการแผนขั้นต่อไปก็เลยขอเพิ่มเป็นสี่โรงไปเลยกันแล้วกันนะครับตรงนี้ก็มีการต่อเพลาจากพลังงานกังหันน้ำด้านบนเนี่ยลงลงมาข้างล่างจากนั้นก็เชื่อมต่อมาที่ฝั่งด้านหลังก่อนจากนั้นก็จะใช้ตัวฐานเนี่ยยกขึ้นสูงขึ้นมาหนึ่งชั้นเพื่อที่จะส่งพลังงานเนี่ยไปฝั่งตรงกันข้ามได้ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้ถัดมาเนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมก็คือจะต้องมีอ่าอันนี้ก่อนก็แล้วกันโรงผลิตไม้ตอนเนี้ยผมมีการเก็บตัวยางสนเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ทำแบบอ่าเป็นฟาร์มเหมือนเดิมเลยแล้วเนอะก็วางเป็นกระท่อมกรีดยางแล้วก็เก็บยางสนกันไปจากนั้นเราก็จะนำยางสนเนี่ยมาทำการแปรรูปกันต่ออ่ะใช้แปดร้อยแต้มในการปลดล็อกนะครับอันนี้เป็นขนาดแบบยาวสี่ใช่ไหมก็ขอให้อยู่ในฝั่งนี้ไปกันละกันนะครับแค่หนึ่งหรือสองโรงเนี่ยก็เหลือๆแล้วถัดมาก็จะเป็นอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือระเบิดใช่ตอนเนี้ยผมต้องการระเบิดอีกอันหนึ่งนะครับที่จะสามารถระเบิดเนี่ยได้ลดลงไปสองชั้นแต่ว่ามันต้องมีการใช้สิ่งนี้ด้วยนั่นก็คือเครื่องหมุนเวียงอ่ะก็คือเครื่องที่เราสามารถเอ่อทำเป็นตัวอะไรนะสารสกัดได้สารสกัดเนี่ยจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบในการทำระเบิดอีกขั้นหนึ่งประมาณนี้นะครับอ่ะก็ขอวางไว้ที่ตรงนี้หนึ่ง อ๋อแล้วก็ใช้หกร้อยแต้มในการปลดล็อกกันด้วยนะครับจากนั้นก็ตรงนี้เชื่อมต่อพลังงานแล้วจากนั้นเอ่อต้องมีเรื่องอาหารเออใช่มันจะมีตัวอะไรนะเครื่องสกัดน้ำมันแล้วก็จะมีโรงหมักใช่ไหมที่ต้องมีการใช้แรงม้า อืมอ่ะตรงนี้ช่องพอดี วางไว้อย่างนี้ก็แล้วกันอาจจะขอวางไว้หันหน้าหันหลังชนกันแบบเอ้ยอะไรนะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้จากนั้นก็วางทางเดินเข้าไปอย่างนี้ก็น่าจะใช้งานกันได้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้พลังงานก็ถูกส่งมาที่โซนโรงงานกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการผลิตแผ่นไม้ผลิตเฟืองกันแล้ว เหลือแค่สร้างตัวอาคารอาเครื่องหมุนเวียน แล้วก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ระเบิดแบบสูงสองชั้น เอ๊ะ ต้องสามเลยนี่หว่า เออ ตรงนี้มันสูงถึงสามชั้นกันเลยนะครับ เพื่อที่จะต่อเพลาเนี่ยมาเชื่อมกับฝั่งนี้กันได้ด้วย อ่ะ งั้นตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกระเบิดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้ เก้าร้อย แต้ม เพื่อทำการปลดล็อกระเบิดสองขั้น และ หนึ่งพันสองร้อย ในการปลดล็อกระเบิดแบบเป็นขั้นสาม ก็คือสามารถเจาะลึกลงไปเนี่ยได้สามชั้นในลูกเดียวกันไปเลยนะครับ อาจจะต้องขอเปิดอนุญาตเปิดตัวเครื่องหมุนเวียนกันก่อนกันแล้วนะ อ่ะก็ทำการก่อสร้างกันไปเรื่อยๆได้บนตอนนี้นี่มาแล้วนะครับ กังหันสองอันผลิตได้ตัวละ อ๋อไม่เท่ากันเหรอ อ๋อประตูน้ำมันแบบว่าปล่อยน้ำแบบไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะครับ อันซ้ายสุดเนี่ยได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันตรงกลางก็ได้มาสามร้อยหกสิบสามแรงม้า ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ แต่ว่าผมจะไม่จบแค่นี้ <laughs> เรายังไม่จบแค่นี้นะครับ ก็ทำการต่อพลังงานเนี่ยไปอีก step หนึ่งกันเลย แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยผมทำการระเบิดไปหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อที่จะไปอะไรนะ สร้างแบตเตอรี่ เออ ด้วยความที่ว่ามันเป็นพลังงานที่แบบว่าเราจะทำการเก็บกักไม่ได้ ก็เลยจะขอทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นที่เราจุดที่เราสามารถวางตัวแบตเตอรี่กันได้นะครับ แบตเตอรี่อันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับอีกเผ่าหนึ่งก็คือเผ่าหางไม้ใช่ไหมที่จะต้องใช้เอ่อโลหะใช้เฟืองใช้แผ่นไม้ แล้วก็ต้องมีความสูงด้วย ยิ่งสูงจะสามารถกักเก็บพลังงานแรงม้าเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ วางระเบิดขั้นสามเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะทำการจุดชนวนนี่มันก็ทำการขุดเจาะเนี่ยเลื่อนลงไปสามชั้นในลูกเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยบล็อกข้างหลังตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างเป็นตัวเพลานะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อโซนตรงนี้กับโซนด้านซ้ายเนี่ยให้มันลิงก์ถึงกันเสียทีนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเร่งระดับงานนิดนึงจะได้เปิดโรงงานโลหะแล้วก็โรงงานไม้แบบเวอร์ชั่นกระดานเคลือบกันได้เสียทีนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้ด้านบนเป็นไงบ้างอ่ะตรงนี้ก็ทำการจุดชนวนไป อ่ะแล้วการชนวนไปปุ๊บใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถต่อพลังงานออกมากันได้ ตรงนี้ก็แค่เอ่อสร้างเป็นอะไรนะเพลาแบบแนวตั้งขึ้นมา แล้วก็ต่อไปแบบเส้นตรงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นตรงโซนนี้ก็ทำเป็นโซนที่วางแบตเตอรี่เอาไว้อ่ะอันนี้ก็ใช้ สี่ร้อย แต้มในการปลดล็อกออกมา แล้วก็ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าตรงนี้มันสูงแค่ประมาณนึง แต่ว่าขอใช้งานในช่วงนี้ได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสร้างสูงๆกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันแล้วนะอ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตวางเป็นฐานเสริมหน่อยกันแล้วกันนะครับ จะได้ อะไรนะ ยืดหน้าออกไปได้ <laughs> อ่ะก็ทำการก่อสร้างมาแบบนี้ ความจริงสอบบล็อกนี้ไม่จำเป็นเลยนะเนี่ย แต่ว่าอ่ะสร้างๆเผื่อๆไว้ก่อนก็แล้วกันอ่ะแล้วก็ตรงนี้ขออนุญาตวางเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ลูกหนึ่งลูกสองแล้วก็ลูกสามสี่กันต่อไป จากนั้นก็แค่อ่าทำการต่อเพลาเนี่ยให้เชื่อถึงการเท่านี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะสามารถเก็บในเรื่องของพลังงานกันได้ ในที่สุดก็ก่อสร้างแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนนี้ทุกอย่างก็เชื่อมถึงกันหมดแล้วนะครับจุดผลิตพลังงานจุดเก็บพลังงานและจุดใช้พลังงานก็เชื่อมต่อด้วยเพลาเรียบร้อยกันแล้วอ่ะตรงนี้ก็คือสามารถเก็บพลังงานเนี่ยได้หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหกและหนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับคือตรงนี้มันเตี้ยกว่าไปประมาณสามบล็อกด้วยกันแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรเท่านี้ก็ถือว่าใช้ในการเก็บพลังงานกันได้แต่รู้สึกว่าตอนเนี้ยผมใช้พลังงานนะครับแบบแม็กซิมัมเลยนะจะอยู่ที่ประมาณสัก เกือบเกือบจะ สองพัน แต่ตอนนี้ผลิตได้แค่พันกว่าๆโอ้นี่ขนาดแบบกังหันน้ำขนาดใหญ่แล้วนะแต่ว่ายังผลิตพลังงานไม่ทันกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงโซนนี้มันเลยจำเป็นต้องมีการผลิตพลังงานจากทางอื่นกันด้วยเผื่อในเหตุการณ์ที่ฤดูแล้งมาแล้วเนี่ยเราต้องแบบมีการปรับพลังงานเองก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์แบบนี้ไปเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขอเร่งระดับงานให้สูงขึ้นมานิดนึงแต่เท่านี้ก็ถือว่าใช้งานได้เรียบร้อยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงโซนนี้ อ่ะตรงโซนนี้นะครับถึงเวลาที่ต้องขออนุญาตรื้อถอนกันแล้วอ่ะทำการรื้อตรงเนี้ยทิ้งไปเลยโอ้โหได้ของกลับบ้าน <laughs> ได้เฟืองได้โลหะอะไรกลับมาเต็มไปหมดกันเลยนะครับตรงนี้รื้อเผาไปแล้วก็กังหันน้ำตรงนี้ไม่ใช้แล้วหรือยาวตลอดแนวกันได้เลยนะครับความจริงปั๊มน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะตอนนี้ผมใช้ปั๊มน้ำจากทางด้านในกันแล้วนะครับอ่ะก็ทำการสั่งรื้อทิ้งกันไปอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เก็บน้ำหลักของผมแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆสร้างแพลตฟอร์มสร้างถังน้ำเนี่ยต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเหตุผลที่ต้องการรื้อทิ้งกันสักขนาดนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าจะทำการสร้างเขื่อนให้สูงขึ้นอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นเขื่อนที่จะสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก สอง สองใช่ไหม ก็คือตรงเนี้ยหนึ่งชั้นแล้วก็สูงไปอีกหนึ่งแล้วก็อีก step หนึ่งประมาณนี้นะครับอ่ะโปรเจกต์นี้ได้เวลาขยายเขื่อน โอเคก็เอาแบบประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับก็คือทำการยกระดับเขื่อนแนวตามแม่น้ำตรงเนี้ยให้สูงขึ้นมาประมาณจากพื้นอ่ะอีกสักสองบล็อกนะครับความจริงก็อยากได้สักสามเหมือนกันนะแต่ขอดูก่อนว่ามันจะสามารถวางกันได้หรือเปล่าเพราะตรงเนี้ยมันต้องแบบมีการเว้นโซนดินแล้วก็เดี๋ยวต้องรื้อตัวสะพานเนี่ยออกไปกันด้วยซึ่งทีเนี้ยการเดินทางข้ามฟากนะครับมันก็จะมีความลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นได้เวลาแล้วครับกับการขนส่งที่ดีที่สุดของเกมนั่นก็คือ สถานีรางท่อนั่นเองอ่ะมันจะเป็นสถานีนะครับที่เราจะสามารถต่อตัวรางท่อเนี่ยเพื่อที่จะส่งบีเวอร์ไปทำงานได้เร็วมากขึ้นซึ่งจะสามารถเดินทางเนี่ยได้เร็วกว่าเดิมบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินเดินทางเร็วขึ้นจากเดิมคือสี่เท่ากันเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจมากแต่ว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันต้องใช้ทั้งแผ่นไม้แล้วก็ใช้บล็อกโลหะในการสร้างด้วยอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขอทำการปลดล็อกก่อนนะครับก็เริ่มจากสถานีที่เป็นตัวจุดขาเข้าขาออกของตัวบีเวอร์นะครับเจ็ดร้อยแต้มในการปลดล็อกแล้วก็ตัวท่อเนี่ยใช้ห้าร้อยแต้มในการปลดล็อกแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็น รางท่อแนวตั้ง อันเนี้ยหลักการคล้ายๆกับตัวเพลาเลยครับ ก็คือเจ้าตัวรางท่อปกติเนี่ยเราจะสามารถวางได้แค่แนวเดียวพื้นเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าต้องการจะวางแบบเป็นแนวอื่นเนี่ยก็ต้องมีการใช้รางท่อแนวตั้งหกร้อยแต้มในการปลดล็อกนะครับ ก็ทำการต่อท่อเนี่ยในลักษณะแบบนี้ได้ เดี๋ยวมาเริ่มสร้างสถานีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตลบสถานะตรงเนี้ยออกไปก่อน เพราะว่าผมจะวางเป็นสถานีเอาไว้ตรงกลางเมืองไปเลยกันละกันนะครับ อ่ะก็คือจะเป็นสถานีรางท่อ อ่ะจากนั้น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วต่อท่อไงล่ะ <laughs> มันมันโดนบังรอบด้านกันเลยนะครับ งานกันก็โรงงานเก็บตัวเห็ด เดี๋ยวขออนุญาตรื้อออกไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวทำการสร้างเป็นตัวรางท่อขึ้นมา อ่ะก็คือทำการต่อท่อนะครับ ออกมาจากทางฝั่งไหนก็ได้ของตัวสถานีกันนะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นรางแนวตั้งไปเลยก็แล้วกัน ก็คือทำการต่อออกมาจากตัวอะไรนะ จากอาคารเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งชั้น แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็ทำหลักการคล้ายๆกับตัวเพลาเมื่อกี้นี้เลย ก็คือจะวางเป็นพื้นแบบหนึ่งชั้นก่อน อ่ะวางเป็นพื้นฐานเสริมขึ้นมาหนึ่งชั้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ข้างล่างเนี่ยคือจุดที่บีเวอร์เดิน แต่ด้านชั้นบนชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นจุดที่ใช้ท่อในการส่งบีเวอร์ไปตามแต่ละจุดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเริ่มจากใกล้ๆก่อนกันละกัน ก็คือจะเป็นโซนเขื่อน อ่ะโซนเขื่อนตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าอ่าบีเวอร์นะครับ การขึ้นเขื่อนทำไง เดินไปตรงนู้น ขึ้นบันไดสูงหกชั้น แล้วก็ถึงจะสามารถขึ้นไปยังโซนเก็บน้ำกันได้ ซึ่งมันไม่ดี มันสูงเกิน แถมตรงเนี้ยบันไดนี้มันก็ไม่ได้ใช้งานกันแล้วนะครับ อ่ะก็ขออนุญาตรื้อทิ้งเลย ทำการรื้อฐานตรงนี้ทิ้งไป บันไดทิ้งไปใช่ไหม จากนั้นตรงนี้ก็ทำการต่อตัวฐานนะครับ ให้ตรงมาลักษณะแบบนี้ อ่ะ จากนั้นก็ทำแบบอ่ะเมื่อกี้เลยครับ ก็คือใช้เป็นรางท่อแนวตั้งเนี่ยตั้งสูงขึ้นมาแบบนี้เพื่อที่จะส่งบีเวอร์เนี่ยขึ้นไปข้างบนกันได้ แล้วก็ทางชั้นสองนี้ก็แค่ต่อท่อตกตามปกติเนี่ยยาวมายาวมายาวมาแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเข้าสถานีผ่านท่อมาปื๊ดแล้วก็จะสามารถขึ้นไปข้างบนกันได้ ตรงนี้ก็แค่วางเป็นสถานีเอ่อเอ๊ะ ตรงนี้ผมควรลบทางออกไหม คงจะต้องอ่าลบทางออกกันสักเล็กน้อยนะครับอ่าตรงนี้ก็วางเป็นสถานีกันไปต่อทางเข้าตัวสถานีให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านตรงเนี้ยผมก็จะไม่ใช้ทางเดินแบบปกติแล้วอ่ะอันนี้ลบดีๆนะครับ เราสามารถลบอ่าตัวทางเดินแยกได้ ไม่ใช่แบบว่าเผลอลบไปทั้งชั้นอันเนี้ยรับรองว่างานเข้า <laughs> ลบให้ดีๆนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ลบทิ้งไปอ่ะแล้วก็ทีนี้ก็แค่ต่อตัวรางท่อมาเชื่อมกับตัวอาคารเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บผมทำไงครับ ก็แค่ต่อท่อลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็ทำได้แล้วเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มจาก step แรกก่อนก็คือจากตรงกลางฐานขึ้นสู่เขื่อน โอ้เดี๋ยวนะ ถึงจะยังก่อสร้างไม่เสร็จดีเนี่ยแต่ว่ามีบีเวอร์มาใช้งานกันแล้วนะครับเห็นไฟที่มันส่องขึ้นมาในท่อได้ไหมเอออันเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกว่าตอนเนี้ยมีบีเวอร์ตัวหนึ่งนะครับกำลังอยู่ตรงนั้นก็คืออ่าตัวรางท่อพวกเนี้ยเจ้าตัวบีเวอร์นะครับมันสามารถไปทำการสร้างตำแหน่งท่อด้านหน้าต่อไปต่อไปได้เรื่อยๆโดยที่ต่อให้ระบบตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ต่อทางเข้าออกสมบูรณ์ก็ตามแต่มันก็สามารถมาใช้งานกันได้แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันกำลังก่อสร้างอยู่นะกำลังก่อสร้างกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับก็คือมาแบบว่าต่อให้แบบไม่ได้มีการเชื่อมต่อสมบูรณ์แบบอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเอ้ยเรามีท่อส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือสามารถเข้าไปใช้งานกันได้เรียกได้ว่าโกงกว่าเชือกของเผ่าหางไม้เยอะมากๆกันเลยนะครับเห็นไหมที่ไฟค้างอยู่เนี่ยไม่ได้พอสเกมนะคือมันกำลังสร้างท่ออยู่แล้วก็เสร็จแล้ว <laughs> เรียกได้ว่าสร้างท่อหรือไม่ก็แบบสร้างอะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอกท่อเนี่ยมันจะสามารถใช้งานกันได้ประมาณนี้นะครับนี่จะเห็นว่าบีเวอร์เนี่ยก็เริ่มทำการก่อสร้างตัวท่อเสร็จก่อนอาคารอีกเหรอ <laughs> อาคารนี้ใช้เฟืองนะครับแต่ว่าเฟืองผมไม่ได้ผลิตเยอะเพิ่งจะมาเน้นผลิตในตอนนี้ก็เลยอาจจะผลิตได้ช้ากันสักนิดนึงแต่ว่าสร้างเสร็จแล้วเน่เมื่อทำการต่อก่อสร้างสถานีนะครับบีเวอร์ก็คือสามารถเข้าออกจากทั้งสองฝั่งกันได้จากเดิมที่ได้แค่เข้าไปก่อสร้างเฉยๆแต่ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเท่านี้นะครับบีเวอร์ก็คือสามารถเดินทางมาข้างบนได้แบบเส้นสีเขียวแล้วเออเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้มันยังเป็นแบบสีแดงๆอยู่เลยนะครับคือด้วยความที่ว่ามันห่างจากตรงเขตกลางอ่ะค่อนข้างจะเยอะแต่พอมีตัวท่อมาปุ๊บตรงนี้เนี่ยกลายเป็นสีเหลืองสีเขียวแล้วอ่าแน่จากนี้ไปบีเวอร์นะครับถ้าหากว่าต้องการจะไปหยิบน้ำหยิบอาหารอะไรเนี่ยก็คือจะเดินทางได้เร็วมากขึ้นอ่ะทีนี้อีก step หนึ่งข้างล่างตรงนี้ครับโซนโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันอยู่ไกลมาก <laughs> เรียกได้ว่าตรงเนี้ยเป็นสีแบบแดงเถือกกันเลยนะครับตรงนี้ก็ห่างไปต้องแบบหลักๆประมาณแปดสิบบล็อกเลยเหรอตรงนี้ห่างกันตั้งร้อยบล็อกกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะถ้าหากว่าต่อท่อลงมาถึงข้างล่างปุ๊บมันจะเป็นยังไงการก่อสร้างใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ต่อท่อแค่อันนี้ก็ถือว่าทำการเชื่อมตัวท่อเนี่ยจากศูนย์กลางมายังโซนโรงงานแห่งใหม่กันได้แล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะจากตรงเขตกลางนะครับเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบระยะห่างตั้งแบบหลักร้อยบล็อกกันเลยใช่ไหมตรงนี้เป็นโซนสีแดงใช่ไหมครับและเมื่อทำการก่อสร้างบล็อกท่อนี้เสร็จปุ๊บ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อระหว่างโซนโรงงานกับตรงกลางเนี่ยได้เรียบร้อยกันแล้วนะครับและตอนนี้กลายเป็นสีสีสีเหลืองเหรอ อ๋อ ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองกันแล้วนะครับจากเมื่อกี้ตรงเนี้ยเป็นหลักร้อยบล็อกตอนนี้ก็กลายเป็นยี่สิบเก้ากันแล้วอ่าก็คือสามารถย่นระยะทางเนี่ยได้ดีกว่าเดิมเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับแล้วลองคิดสภาพว่าเจ้าท่อเนี่ย มันต่อไปยังทุกจุดของเมืองจะไปจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เรียกได้ว่าการเดินทางเนี่ยจะสะดวกสบายมากกว่าเดิมเยอะกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์อะไรหน่อยกันละกันนะครับก็คือเคลียร์ตรงกลางเดี๋ยวทำการลบถังนี้ทิ้งลบสะพานนี้ทิ้งเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยเราใช้ท่อพวกเนี่ยในการเดินทางกันแล้วนะครับอ่ะงั้นก็ขอวาร์ปไปเลยและในขณะที่กำลังทำการวาร์ปอยู่นี้ก็ต้องขอมาขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนใจดีทุกคนเหมือนเดิมอ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกมาเป็นสหายเกมเมอร์กันด้วยนะครับใครที่สมัครสมาชิกมานั้นก็จะได้ดูคลิปกันก่อนใครแล้วก็มีคลิปพิเศษให้ดูกันอีกด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้กันด้วยนะครับอ่ะไปกลับไปดูทางด่วนของเหล่าบีเวอร์กันต่อ หลายวันผ่านไปตอนนี้เสียงแหบมาก <laughs> อ่ะตอนนี้นะครับก็ทำการสร้างทางด่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหกว่าจะสร้างเสร็จนี่ใช้เวลากันพอสมควรเลยนะครับจะเห็นว่ามีทางด่วนเนี่ยหลายตำแหน่งมากๆกันเลยนะก็คือมีอ่าตรงฝั่งนี้ก่อนก็คือจะเป็นตรงโซนบ่อน้ำตรงนี้ของเรานะครับก็มีการวางตัวสถานีตัวรางท่อเนี่ยแบบเอ่อบนน้ำกันเลยนะครับคือด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดว่างๆใช่ไหมความจริงก็อยากจะมีการสร้างอาคารตรงนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนตอนนี้ก็มีตัวสถานีเนี่ยรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสามารถส่งบีเวอร์เนี่ยจากท่อตรงนี้ส่งตรงยาวไปตรงด้านนู้นกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานีหนึ่งที่เอาไว้สำหรับส่งบีเวอร์ที่แบบว่าจะมาเก็บของไงเออจากนี้ไปเนี่ยคางมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าสูงขึ้นเนี่ยตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแดงกันอย่างแน่นอนนะครับก็นำตัวสถานีเนี่ยมาช่วยให้ตรงเนี้ยมันไม่แดงมากจนเกินไปแล้วก็ส่งตรงมาที่ตรงกลางกันได้แล้วก็จากตรงกลางนะครับก็จะมีส่งตรงถึงบ้านด้วยอ่าก็คือด้านตรงดาดฟ้าของโซนบ้านของเรานะครับก็มีสถานีหนึ่งเนี่ยให้บีเวอร์นะครับสามารถกลับมานอนพักได้อย่างสบายๆอย่างรวดเร็วกันเลยมีตรงจุดที่เป็นบริเวณเขื่อนตรงโซนโรงงานแล้วก็มีตรงด้านหน้าตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นโซนที่เหลือที่ก็สามารถปลูกเบอร์รี่เพิ่มเติมได้ตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะแบบเอ่อปลูกเบอร์รี่ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตปลูกตัวเบอร์รี่เนี่ยที่ตำแหน่งฝั่งด้านนี้ไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็สลับตรงฝั่งข้างล่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอยุบหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตหรือหรือไงดีเดี๋ยวขอเช็ครัศมีของอาฟาร์ม สี่ช่องโอเครับทราบก็คือทำการรื้อตัวพุ่มไม้ตรงนี้นะครับสักสี่ช่องเนี่ยออกไปเพราะว่าผมจะทำการปลูกเป็นตัวต้นไม้แบบเป็นพืชฟาร์มกันบ้างส่วนเบอร์รี่ตอนเนี้ยผมมีเยอะกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำการย้ายฝั่งตรงข้ามด้วยก็ขอเปลี่ยนตำแหน่งของตัวฟาร์มกันหน่อยกันแล้วกันละเนอะอ่ะตรงนี้ก็เป็นตรงไร่ฟาร์มคาโนล่าเอ่ยตัวถั่วเหลืองเอ่ยตรงนี้โซนโรงงานมีการผลิตแผ่นไม้ผลิตด้วยนั่นโน่นแหล่งเก็บน้ำก็ใหญ่มากขึ้นกันแล้วนะครับแล้วก็ข้างบนตรงเนี้ยก็เดี๋ยวทำการสร้างตัวถังเก็บน้ำอ่ะสร้างเป็นถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ไปนะครับแล้วก็ตั้งค่าว่าให้เก็บเป็นน้ำใส่เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวทำการสร้างเพิ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ <laughs> ทำการสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มแล้วก็ตั้งค่าเก็บตัวน้ำกันไปนะครับผมต้องการจะเก็บน้ำแบบเยอะๆกันไปข้างหนึ่งกันเลยแล้วก็ทีนี้ต่อมาเป็นเรื่องอะไรอ่ะก็คือจะเป็นโซนตรงกลางนะครับที่ได้สร้างเขื่อนเนี่ยสูงขึ้นมาอีกสองชั้นเรียบร้อยกันแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่เป็นสะพานเชื่อมให้สามารถใช้สถานีกันได้แล้วก็ทีเนี้ยถ้าหากว่าถึงหน้าแล้งปุ๊บตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถเก็บกักน้ำได้นานมากขึ้นกันแล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะโดนบังนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวประตูระบายน้ำอ่ะก็คือทำการตั้งเอาไว้จากนั้นถ้าหากว่าต้องการใช้น้ำเนี่ยไปเติมฝั่งนู้นบ้างก็ทำการปล่อยออกมาหรือไม่ก็ใช้ในการเก็บกักน้ำเนี่ยให้ได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับโอ้กว่าจะเสร็จ <laughs> ตอนนี้นะครับอยู่ในซีซั่นที่แปดกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวรับซีซั่นต่อไปกันด้วยแล้วก็ในระหว่างที่กำลัง time skip ไปเนี่ยไม่ได้มาทำแค่นี้นะยังมีการตัดต้นไม้ไปเยอะมากนะครับนี่ตอนนี้ด้านบนเนี่ย ไม่เหลือไม้แล้ว <laughs> เรียกได้ว่าขั้นถึงขั้นแบบต่อบันไดลงมาตัดไม้เสร็จๆข้างล่างกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเผื่อใครยังไม่รู้นะ ข้างใต้นี้ มีตัวจุดที่เป็นเหมืองเหล็กด้วยเออเรียกได้ว่าวางเหมืองเหล็กได้แบบว่าสวยงามมากคืออยู่ใต้ถ้ำอ่ะ <laughs> เนี่ยมันเป็นถ้ำอยู่ข้างในกันเลยทีเดียวนะครับเป็นไอเดียการแบบที่สวยงามดีเหมือนกันกันแล้วนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นโซนน้ำเสียอ่ะตอนนี้น้ำเสียนะครับก็ผมกำลังเตรียมการปรับให้น้ำเสียเนี่ยมันไม่ไหลมาทางนี้แล้วผมจะดีดให้มันออกนอกโลกไปตั้งแต่ตรงนี้กันเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะงั้นก็มาเริ่มกันเลยจุดชนวน อ่ะจุดชนวนขั้นแรกเรียบร้อยแล้วก็อีกขั้นหนึ่ง นี่ทวีน้ำเสียนะครับก็จะไหลออกนอกฉากไปเลย <laughs> ปล่อยให้มันไหลออกนอกฉากกันไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมแค่ทำเป็น คันกั้นน้ำปิดเอาไว้จบ <laughs> เท่านี้ก็คืออ่าน้ำเสียเนี่ยมันจะไม่ไหลมาตรงด้านล่างตรงนี้กันแล้วนะครับก็อาจจะต้องแบบมีการย้ายตำแหน่งของปั๊มน้ำเสียเนี่ยไปเก็บน้ำจากด้านบนแทนเออและดูบีเวอร์ โอ้ทำงานไวมาก <laughs> บีเวอร์ทำงานไวมากๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะก็ทำการสร้างตัวปั๊มน้ำเสียเนี่ยกลับไปตำแหน่งเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำเสียก็จะหยุดไหลลงกันแล้วนะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าด้านล่างตรงนี้ก็จะไม่มีน้ำเสียอีกต่อไป <laughs> จากนี้ไปมันจะมีแต่น้ำใสเท่านั้นนะครับซึ่งก็ได้ต่อทางเนี่ยมาถึงฝั่งนี้เรียบร้อยกันแล้วเหลือแค่ลงไปตัดไม้ให้เรียบร้อยเคลียร์พื้นที่ระเบิดทางให้เรียบแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะได้ทำเป็นเขื่อนเก็บน้ำอีกหนึ่งจุดอ๋อแล้วก็จะได้ไปเก็บเหล็กเก็บตรงเนี้ยเพิ่มเติมกันต่อในอนาคตกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูจากเวลาแล้วเนี่ยคงต้องขอไปพักผ่อนกันก่อนนะครับก็ถือว่าได้สร้างทางด่วนสุดแสนจนเร็วๆเนี่ยให้กับเหล่าบีเวอร์กันแล้วนะครับที่เห็นเป็นแสงๆนี่คือแบบบีเวอร์ใช้งานกันสนุกสนานเลยนะ <laughs> บีเวอร์ใช้งานกันอย่างสนุกสนานนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสิ่งที่ตอนที่แบบว่าเราทำการก่อสร้างอย่างตรงนี้นะครับตอนที่ช่วง time skip ไปเนี่ยคือบีเวอร์มันสามารถเข้ามาในตัวท่อได้ก็คือสามารถเข้ามาในท่อแล้วก็สามารถหยิบของหรือก่อสร้างในช่องหนึ่งบล็อกรอบตัวของตัวท่อได้ก็คือสามารถค่อยๆวางอ่าว่าอะไรนะวางตัวฐานวางท่อวางฐานวางท่อวางฐานวางท่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบวางฐานให้เรียบก่อนแล้วค่อยวางท่อคือเราสามารถวางไปพร้อมกันได้แต่ก็อาจจะทำงานช้ากันนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะเห็นสิ่งก่อสร้างที่ผมจะวางตัวรางท่อเนี่ยไปเชื่อมต่อต่อไปกันด้วยซึ่งจะเป็นยังไงก็ขอให้ติดตามใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน